ออกไปจากที่จอดรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันขอโทษจ้ะพอจะมีเงินให้ฉันสักยี่สิบบาทไหมคะ
ทำไมไม่รู้จักหางานทำ
คือฉันไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้วอะค่ะ
ฉันเป็นเพื่อนเล่นของเธองั้นเหรอ
ได้ของโปรดของคุณหลิวมาด้วยค่ะนี่
ฉันจะไล่เธอออก นี่ไอคนจรจัดนั่นน่ะ ออกไปจากที่จอดรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันขอโทษจ้ะฉันขอโทษจ้ะ
ออกมาเลย
พอดี เมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วฉันก็หนาวมากเลยดูสิ ตอนนี้ฉันยังเปียกอยู่เลยจ้ะฉันกำลังจะไป
หยุดพูด
ฉันก็กำลังจะ
ฉันไม่สนใจเรื่องน้ำเน่าของแกหรอก ออกไปจากที่จอดรถของฉัน
จ้ะ ได้จ้ะ
เฮ้ยบ้านเมืองตกต่ำ ก็เพราะว่ามีพวกขอทานแบบนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ย
คุณคะ คุณพอจะมีเงินให้ฉันสักยี่สิบบาทไหมคะ
อะไรนะ มาขอเงินฉันอีกยี่สิบบาทงั้นเหรอ
คือฉันไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้วอะค่ะ ฉันฉันคิดว่าคุณมีฉันก็เลยลองถามดูอะค่ะ
ลองถามดูงั้นเหรอ นี่ ร่างกายแกเนี่ยก็ครบสามสิบสองทำไมไม่รู้จักหางานทำ งออานองานอะรู้จักไหม
ฉันรู้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้แม่ฉันป่วย ฉันเลยต้องออกจากงานเพื่อไปดูแลแม่ค่ะแต่ว่า ตอนนี้ฉันเสียทั้งงานแล้วก็เสียทั้งแม่ไปแล้ว
นี่ แม่แกตาย ฉันควรเสียใจด้วยงั้นเหรอ และฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่แกพูดเมื่อกี้มันจะเป็นเรื่องจริง แล้วอีกอย่างนะ ถ้าแม่แกตายจริงๆอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
ฉัน ฉันขอโทษค่ะ ฉันแค่จะบอกเรื่องราวของฉันให้คุณรับรู้เผื่อคุณจะสงสารฉันแล้วก็ เอาอาหารในออฟฟิศ มาให้ฉันกินบ้างอะค่ะ
คุณจะบ้าหรือไงฮะ ฉันไม่เอาอาหารในออฟฟิศมาให้แกกินหรอกนะ ฟังให้ดี ฉันไม่เสี่ยงมาช่วยคนจรจัดและให้ฉันตกงานหรอก แล้วอีกอย่างนี่เป็นเรื่องของแกไม่ใช่ของฉัน ไปสิ
ค่ะ <laughs>
โอ๊ยสวัสดีค่ะคุณหลิว หน้าตาแจ่มใสเชียวนะคะ วันหยุดยาวนี้ไปเที่ยวไหนมาคะเนี่ย
นี่ เธอคิดว่าฉันเป็นเพื่อนเล่นของเธองั้นเหรอ และฉัน ก็ไม่มีเวลามาคุยเล่นกับเธอหรอกนะ ของที่ฉันสั่งซื้ออะได้หรือยัง
อ๋อได้ค่ะ ฉันไปซื้อมาให้แล้วค่ะ แต่ ฉันอยากจะบอกคุณหลิวว่าร้านโปรดของคุณหลิวนะปิดทุกวันจันทร์นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไปร้านสะดวกซื้อมาแล้ว แล้วก็ได้ของโปรดของคุณหลิวมาด้วยค่ะนี่
นี่ เธอพูดว่าร้านสะดวกซื้องั้นเหรอ เธอคิดว่า ฉันจะกินอาหารขยะพวกนี้งั้นเหรอ
ขอโทษค่ะ แต่ว่าฉันก็พยายามหาซื้อเครื่องดื่มที่ดีที่สุดมาให้คุณหลิวแล้วนะคะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้ ถ้าขืนเธอยังพูดอีกคำเดียวแล้วก็ฉันจะไล่เธอออก ของที่เธอซื้อมาเนี่ย มันไม่ถูกใจฉัน งั้นก็กินเองแล้วกัน ฉันไม่จ่าย ดีเรื่อง
กินกินเองก็ได้ ก็อร่อยตัก
เป็นไงบ้างครับผู้จัดการ
ก็เซ็งแต่เช้าละสิ เจอขอทานหน้าบริษัท แถมไม่พอ พนักงานก็ไม่ได้เรื่อง เนี่ย งานที่ต้องเคลียร์อีกตั้งเยอะ มีอะไรค่อยคุยแล้วกัน ไม่ว่าง
ได้ครับ เออ แต่ผมจะมาบอกว่าตอนนี้ ซี อี โอ อยู่ที่นี่แล้วนะครับ และเขาต้องการที่จะพบคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว
อะไรนะ แล้วทำไมไม่มีใครบอกฉันว่า ซี อี โอ จะมาที่นี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาน่าจะแวะมาดูการทำงานของสาขานี้ละมั้ง
เฮ้ย ฉันละเกียดการเซอร์ไพรส์จริงๆ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำให้เต็มที่
เยี่ยมมากเลย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ไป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  มาเลยตอนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มาพบ ซี อี โอ
เชิญนั่งก่อนสิคะคุณหลิว
ค่ะ เอ่อ คุณคงจะ ไม่ใช่
คนจรจัดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ฉันเคยเป็นคนจรจัดมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
แต่เมื่อเช้าที่ฉันเจอคุณอะ คุณยังแต่งตัวสกปรก ใส่เสื้อผ้าขาดขาดเนื้อตัวก็ยังมอมแมมอยู่เลยนะคะ นี่คุณเล่นตลกอะไร หรือว่า คุณจัดฉากเพื่อถ่ายรายการทีวีเหรอคะ
น่าเสียดาย ที่ไม่มีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้น และคุณ ก็ไม่ได้ออกรายการทีวีที่ไหนด้วยค่ะ
นี่ แล้วคุณอะ เป็น ซี อี โอ ตัวจริงหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่นะ ฉันจะเรียกรปภมาลากตัวคุณออกไป เพราะว่าที่เนี่ยไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ฉันจะอธิบายให้ฟังค่ะ เมื่อห้าปีก่อน ก่อนที่ฉันจะก่อสร้างบริษัทนี้ ฉันลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลแม่ที่ป่วย และนั่น ก็ทำให้ฉันกลายเป็นคนจรจัดอยู่หกเดือน โดยที่ไม่มีใครมาเหลียวแลฉันเลย
ไม่น่าเชื่อ ว่าสิ่งที่คุณพูดและคุณสาธยายมาทั้งหมด มันจะเป็นเรื่องจริง
แต่ด้วยความช่วยเหลือของวัดและคนในละแวกนั้น ทำให้ฉันกลับมายืนได้อีกครั้ง และด้วยความช่วยเหลือของห้องสมุดในละแวกนั้นทำให้ฉันสามารถสร้างบริษัทเวลาดีได้จนถึงทุกวันนี้
คุณเป็นคนรวย แล้วทำไม ต้องแกล้งเป็นคนจรจัดด้วยล่ะคะ
นั่นก็เพราะว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ ฉันจะกลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ แต่ฉันก็ยังไม่เคยลืมกำพืชของตัวเอง ฉะนั้นในทุกๆปีฉันจะไปยังสาขาต่างๆเพื่อทดสอบผู้จัดการและพนักงานด้วยวิธีนี้
เออ งั้น ฉันก็โดน ทดสอบด้วยนะสิคะ
ใช่ค่ะ น่าเสียดายนะคะ ที่คุณไม่ผ่านการทดสอบนี้ คุณรู้อะไรไหมการที่คุณเมินเฉยใส่ฉัน ตัดสินและด่าทอฉันเพียงแค่เพราะว่าฉันเป็นคนจรจัด และนั่นมันไม่สอดคล้องกับคุณสมบัติของพนักงานบริษัทนี้
แล้ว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 ไงต่อล่ะคะ
ไม่น่าถามฉันต้องไล่คุณออก เพราะพฤติกรรมของคุณน่ะ มันไม่เหมาะสมกับบริษัทนี้
อะไรนะคะคุณไล่ฉันออกเลยเหรอคะ เออคุณ ถ้าถ้าคุณไล่ฉันออกอะ ไม่มีใครทำตำแหน่งนี้ได้ดีกว่าฉันแน่นอนนะคะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันได้คุยกับเลขาของคุณแล้ว และเขาก็น่าจะเป็นผู้จัดการที่ดีกว่าคุณด้วย
ไอ้พนักงานหน้าห้องคนนั้นน่ะเหรอคะ งั้นก็ขอให้คุณอะโชคดีแล้วกันค่ะ
ขอให้โชคดีเช่นกันค่ะคุณหลิว แล้วก็ขอให้คุณน่ะช่วยเก็บข้าวของออกไปจากที่นี่ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภด้วยค่ะ
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะฉันไปอยู่แล้ว ฉันบอกไว้เลยนะคะถ้าไม่มีฉันสักคนอะ ที่เนี่ย ไปไม่รอด
ฉันขอแนะนำนะคะ ถ้าคุณได้สัมภาษณ์งานในครั้งต่อไป ฉันขอให้คุณมีทัศนคติที่ดีกว่านี้ ถ้าไม่อยากตกงานอีก
โอ๊ย เอาไว้แนะนำพนักงานแล้วตัวเองเถอะ
คุณพีทคะ ช่วยเข้ามาหาฉันในห้องประชุมหน่อย ฉันมีข่าวดีจะบอกค่ะ ด่วนนะคะ
<laughs>